เลยนะคะเอาไว้แต่งสวนแล้วก็สามารถกินใบได้นะคะ
เราปลูกหยิบเงินหยิบทองในขวดน้ำมันพืชแบบนี้นะคะก็สวยเก๋
ใบเขาสวย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้เราจะใช้ขวดอันนี้เป็นขวดน้ำมันพืชนะคะ เราทำเป็นโคมไฟไว้แล้วแต่ทีนี้เขาชำรุดนะคะเขาชำรุดเราจะนำขวดเขาไปปลูกต้นไม้กันค่ะเราจะยังไม่ทิ้งนะคะเพราะว่าสีเขายังสวยอยู่เดี๋ยวเรามาเจาะรูนะคะเพื่อปลูกต้นไม้เป็นรูปแบบทรงกลมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เราเจาะข้างบนเพื่อที่จะทำที่แฝนนะคะเจาะข้างบนเจาะรูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจาะตามขวดนี้นะคะตามขวดนี้ลงมาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะปลูก ที่ทำเจาะก้นเพื่อทำที่ระบายน้ำนะคะ นี่นะคะเจาะแบบนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็เจาะเป็นแถวแบบนี้นะคะเจาะเป็นแถวลักษณะแบบนี้นะคะ เจาะเป็นแถว เราก็มาเลือกตัดต้นหยิบเงินหยิบทองกันเลยนะคะเราจะปลูกหยิบเงินหยิบทองกันค่ะ ปลูกไว้ในขวดนะคะปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบทรงกลมนะคะแบบทรงกลมนะคะเราก็เลือกกิ่งแก่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป ขยายพันธุ์กันค่ะขยายพันธุ์หยิบเงินหยิบทองกันนะคะ นี่เลยค่ะนี่นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆนะคะจนคิดว่ามันน่าจะพอเต็มกับที่กระถางที่เราเตรียมไว้นะคะกระถางที่เราเจาะรูไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะปลูกแบบนี้ค่ะหยิบเงินหยิบทองปลูกไว้แบบนี้ก็กินใบได้นะคะแล้วใช้กินใบกับทำอาหารกับไข่เจียวก็ได้ค่ะ หรือใส่แกงจืดก็ได้นะคะหรือจะใส่ข้าวต้มก็ได้ค่ะแทนใบต้นหอมผักชีนะคะหรือไม่ก็จะกินกับสลัดก็ได้นะคะประโยชน์ของหยิบเงินหยิบทองใบเขากินได้นะคะใบสวยจะกินได้ค่ะเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็ได้มาแล้วพอประมาณนะคะเดี๋ยวเราก็จะปลูกเขาใส่ขวดใบนี้นะคะที่เราเจาะรูเมื่อสักครู่นี้นะคะขวดใบนี้ก็คือโคมไฟเก่านะคะแต่ว่าเขาเก่ามากนะคะเราก็เลยเสียดายค่ะเพราะสีเขายังใช้ได้อยู่นะคะเมื่อก่อนเราใช้โคมไฟตรงนี้นะคะแล้วก็ไว้ในสวนตอนนี้เขาเริ่มชำรุดแล้วเราเปลี่ยนโคมไฟไปแล้วนะคะเป็นตะกร้าไปแล้วนะคะเราก็เลยใช้ขวดเขามาปลูกหยิบเงินหยิบทองนะคะไปดูกันเลยค่ะปลูกเพื่อนๆคะเราก็เติมดินชั้นแรกก่อนนะคะเติมดินชั้นแรกให้พอ ให้พอเสียบกิ่งของหยิบเงินหยิบทองได้นะคะ แล้วก็เอาที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาเสียบเลยนะคะ เสียบตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะ เสียบเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เสียบไปเลยค่ะ แล้วก็เด็ดใบต้นๆออกนิดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาใส่เข้าไปได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสียบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราขึ้น2ช่องก่อนนะคะ ปลูกแบบนี้ พอเราได้ชั้น2แล้วนะคะ เราก็เติมดินชั้นที่3ลงไปเลยนะคะ เติมดินชั้นที่3นะคะ เพื่อนๆ เติมดินไปเลยค่ะ ชั้นที่3เพื่อที่เราจะขึ้นกิ่งได้นะคะ เติมดินแล้วก็ใส่กิ่ง เราก็ปลูกตามรูที่เราเจาะนะคะ เอากิ่งสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เอากิ่ง ที่ตัดมานะคะ ไปแช่น้ำ ถ้าแช่น้ำแล้วเขาก็จะมีรากเล็กๆแบบนี้นะคะเราก็เสียบเราใช้ใส่ดินทีละชั้นนะคะเพื่อนๆใส่ดินทีละชั้น ปลูกเข้าไปแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ปลูกเข้าไปแบบนี้นะคะ ถ้ารูเล็กไปแล้วก็ใช้กรรไกรขยายรูได้นะคะ แล้วก็ใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะแล้วก็ใส่ตรงถ้าข้อเข้าไม่ได้แล้วก็ตัดกิ่ง ตรงนี้ออกนะคะตัดกิ่งตรงนี้ออก นี่ค่ะเราก็จะใส่แบบนี้ค่ะเราก็ใช้ดินไปแล้วนะคะ ใส่ดินเติมเข้าไปทีละชั้นละชั้นนะคะเพื่อที่เขาจะได้จับกิ่งไว้ได้นะคะ ถ้ากิ่งเขามีกิ่งก้านเล็กๆอย่างนี้เราก็ดึงออกได้เลยค่ะ นะคะเราก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ ถ้ากิ่งเขางอแล้วก็สามารถหมุนกิ่งเขาได้นะคะเพราะกิ่งเขาก็จะโค้งไปโค้งมาอย่างนี้นะคะ เราก็เอาเขาใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ เนี่ยถ้ารูเขาเล็กเราก็ใช้กรรไกรขยายรู เพิ่มได้นะคะ พอเราจะปลูกแบบนี้ค่ะแล้วพอเราเก็บใบเขาไปกินนะคะ ก็จะเก็บได้ง่ายค่ะเพราะว่าเราปลูกไว้แบบแฝงแบบนี้นะคะ ปลูกไว้แบบแฝงก็สวยค่ะประหยัดพื้นที่นะคะ อันนี้ต้นหยิบเงินหยิบทองนะคะเราปลูกแบบ กระถางทรงกลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ หยิบเงินหยิบทองปลูกในขวดน้ำแบบนี้นะคะในขวดน้ำอันนี้เป็นขวดน้ำมันพืชนะคะ ที่เหลือใช้เราก็เอามาปลูกต้นไม้แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วชั้นบนเราก็เอากิ่งที่เหลือนะคะเสียบชั้นบนเลยนะคะ ปักชั้นบนนี้เลยค่ะ เราเติมดินเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ เราก็ใช้ปักข้างบนนี้เลยนะคะ ที่เราใช้ทำโคมไฟ แล้วขวดมันชำรุดนะคะ เราก็เลยเอามาปลูกหยิบเงินหยิบทองแบบนี้นะคะ ก็สวยค่ะ เดี๋ยวพอเราจะเด็ดกิ่งเขาไปกินนะคะ เราก็จะเด็ดได้ง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกฟูๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะไหลลงมานะคะ เขาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะไหลลงมาเรื่อยแบบนี้ค่ะ ในขวดน้ำมันพืชแบบนี้นะคะ ปลูกในขวดน้ำมันพืชนะคะ ปลูกเป็นแถวแล้วเจาะรูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เติมดินทีละชั้นนะคะ เพื่อนๆเติมดินทีละชั้นแล้วก็ค่อยๆเสียบกิ่งที่เราตัดมาจากต้นเขานะคะ แล้วก็มาปลูกแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเขาโตขึ้นนะคะ ถ้ารากเขาเดินดีนะคะ เขาก็จะไหลยาวลงมานะคะ ไหลยาวมาคุมขวดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็เอาเทคนิคการปลูกในขวดน้ำแบบนี้นะคะ หยิบเงินหยิบทองก็ปลูกแบบนี้ได้นะคะ เราก็สะดวกใช้เลยละค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ